ปลาอบเฟียง
อ๋อ
ของแท้
อ้าว จัดไปครับ
จากเชฟเอฟ
สุกหรือไม่
และซอสักกลิน
ขึ้นมาแล้วครับ
บุ
อุ้ย
ยสมคำลำลือ หอมกับหอมพร้อมนั่นแน่จีบ้าเลย
บ่ละเขาหอมแล้วเขาหอมแล้วพ่อก็จะหอมต่อนะเออ เปื่อนไหม
เอาไหมเตรียมบ่ เออให้ให้พี่บุ้งสูงมาเป็นยัง
โอ้ฮาเนี่ย ต้นนั้น
สิบเอ้ยไปหกบ่มันสิบ สิบสองตัว สิบเอ็ด สิบสามตัวเด้ ลิเอ้ยนี่นี่นี่วนวนออกวนออกวนวนหางออกวนหางออกตัวใหญ่วนหางออกยันมันมาสุก เออเอาตะแคงสิเออเอาหางให้มันลงอยู่แบบ เออให้ลงไปแผลเลยเออจังสั้นละจังสั้นละนั่นละถูกต้องเนาะอย่าแทงเลิกไหล เออ ไปหางออกไปหางออกเฮ้ยมันจะถือรักเม่นเม่น
ปลานิ่นนี่แล้วลงมาสิปลานิ่น
ตัวตัว <laughs> ปนินตัวนี้
มันสิสุกให้บ่ล่ะปะนี่
สุก
สุกแล้วสิบตัว
แต่ก็เงินดีได้เปลืองเฟืองก่อน
หอมเนี้ยมันที่ใหม่ก่อนสุกไหม
โอ้ยห้าตัวซ้ำนี่เอาสองอันกัน
ถือว่าใช้สองอันดีเลย
ใช้สองอันกับโอ้โหเครียดเลยตัวน้อยๆอยู่กลางเอาตัวนี้อยู่ข้าง
อืม
แทง หางเลย อ๋อคือห้องดังเลยวะโอ้กระเทียมเนาะตำกระเทียมใส่น้ำเนาะลืมเนาะ ต้องเอากระเทียมน้ำมัน เดี๋ยว
ห้องนี้ก็ขืนบ่คือหมู
มันนี่มันนี่มันนี่บังตัว
เออข่อยว่าเฮ็ดจังซั่นคือกลัวได้อ้ายข่อยว่า
อะไร
เอาหางขึ้น
เอาขึ้นบ่
เออ
มันจะนั่นแหม
หัวบ่สุก
ลองเบิ่งเนี่ย
ขนาดเอาหางเอาหางลงเมื่อกี้
หัวบ่สุก
บ่มีไผกินหัวมันดอก
บ่
บ่หัวใหม่ปล่อยใหม่เลยหัวไหม
หัวมันใหม่แหม
เออ
กันนี่แหละยังหัวมันใหม่
ว่าเอาหางขึ้นแล้วมันใหม่บ่
หางมันยังบ่สุกเนาะ
หางใหม่เด้อ
หางใหม่เลยเนาะ
โอ้ความปิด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 
จัดไป
รู้แรงไร
คือ
จัดไป
คือเอียงแท้ล่ะ
เดี๋ยวดีน้อยนะมันลบมันขอแล้วเหม็นคิว
ตรงนี้ตรง
ไม่เคี้ยวใส่ไหม
เสียมไหม
เอาหน่อย ว่าวันนี้ต้องเป๊ะได้วันนี้บ่ผ่านแล้วคือมึงอยากเด้
อืม คงเราได้ไฟเท่าไหร่เนาะ
ไปร้อยแปดสิบที่หานาที
เดี๋ยวแล้ว คำนวณมาเรียบร้อย
ไปร้อยแปดสิบที่หานาที
จัดไปครับ
อบฟางเลยสิจูดเถียงบุนี่พิลึกโพด
โอ้ย ที่สามหอบสี่หอบพุ่นอ่ะ
แม่นบ่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว แฮปปี้แฮปปี้แฮปปี้
แดงเนี่ย
เอ็นแฮปปี้แฮปปี้ เขาจำแผลเมื่อกี้ได้อยู่เนาะ
นี่ทีมปัน ปันพริกแห่ได้คนนี้
เออ
ให้ตีนให้ตีนให้ตีน
นี่ตีนก่อนนี่ตีนก่อน
ให้ตีนให้ตีนไว้ เดี๋ยวมันจะออก
เอา เอาละไฟไปนี่สามไฟพ่อนี่ไปเนี่ยจุดไอ้จุด
เห็นบ่สามไฟนะ
แมน
อืม ไปชุ่มเพลิงเลยเปล่า
ซุ่มซุ่ม
อ้าวไฟคือไม่อยากคิดบ่
มันแตกเลย
มันเป็นในไฟหรือเป็นในคนเดี๋ยวนี้
ไอ้นี่ควันขึ้นแล้วเห็นป่ะ
คนเก่าแล้วมันหอน
มันมีอะไรดิมีไฟอยู่จริง
ทาน
ปลาอบเฟียง
อ๋อ
ของแท้
อ้าว จัดไปครับ
จากเชฟเอฟ
สุกหรือไม่
และซอสักกริน
ขึ้นมาแล้วครับ
บ
อุ้
ยสมคำลำลือ
ย สมคำล่ำลือครับ โอ้ไอ้ว่ายังต้องต้องอีกหน่อยนึงว่ะ
อือหือ
อืม
เก็บ
อีกน้อยอีกบ่อย
เบิ่ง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  แต่ก็โอเคแต่ว่านี่เห็นปะ
น้อยครับ
นี่หยุดมันฝุ่นอุ้ย
เว้ยเบียร์บอก เคี่ยวไงเคี่ยวบอกยกการกล้วยไปเลย กล้วยไม่ใส่
ปลาอบฟาง
ปลาอบฟางครับผม